สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้นะครับเรากลับมาอยู่กันในเกม
ไม่ผ่าน ไม่
Minecraft กันอีกแล้วนะครับ
การ
วันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กับพี่บอยkyoyakunch กันอีกเช่นเคยนะครับ
นายแย่งเราเปิดตัว นายแย่งเราเปิดตัว
วันนี้นะครับเราก็มาเปิด
ไม
Lucky Block กันอีกเช่นเคยอะไรหมดอะไร
่ นายแย่งเราเปิดตัวได้ไงวะ
อ้าวก็ผมไม่อยากเปิดอะ <laughs> โอเคนะครับวันนี้นะครับเราก็มาเปิด Lucky Block Future กันนั่นเองนะครับก็เราไม่ได้เปิดกันมา1เดือนแล้วเนาะก็เนี่ย Lucky Block Future เนี่ยคือมันเป็น Lucky Block ที่แบบ <laughs> ยาคือมันเป็น Lucky Block ที่แบบเอฟเฟกต์เยอะกันมากเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองแบบกินเอฟเฟกต์เยอะแล้วลองดูว่าเกมมันจะ crash หรือเปล่าเนาะทุกคนก็จะได้รู้นะครับว่าเกมมัน crash หรือไม่ crash นะฮะเข้าใจไหมไอ้คอปเปอร์
ไม่
ขอบคุณก็วันนี้นะครับเรามาเปิด Lucky Block Future สู้กับคอปเปอร์กันนั่นเองบอยรู้ไหมว่าคอปเปอร์แปลว่าอะไร
แน่นอนระดับนี้แล้วเดินปืน
น้ำมัน gunpowder copper แปลว่าทองแดงนะครับน่าจะใช่นะเออใช่แหละแล้วถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยทองแดงเนี่ยคือมันนำไฟฟ้าใช่ไหมไฟฟ้าก็ต้องแบบมีระบบรักษาความปลอดภัยสูงนะครับเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยอย่างเช่นไอ้นั่นน่ะไอ้ตัวอะไรนะ silverfish ที่มันเป็นใน Ender แล้วก็มีไอ้นั่นนะครับไอ้ข้างบนนั่นนะก็สามารถยิงได้เหมือนกันนะโอ๊ยโอ๊ยมัน
โอ้โห
เห็นไหมมันยิงเป็นระเบิดมามึงรู้ยังมึงเข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้ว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 
โอเคงั้นเราไปเปิด Lucky Block Future กันเลยดีกว่านะครับตื่นเต้นแล้วนะฮะอยากสู้กับบอสคอปเปอร์แล้วโอเคเรามาเปิดกล่องแรกกันเลยดีกว่านะครับปึ๊บโอ้
ไปเปิด ปั๊บ
ได้ชุดหนังมาสุดยอดเลยฮู้ ฮู้ฮู้เป็นไงเลือดลดไหมมันของดีอีกแล้วนะครับทุกคนคือทำไมบอยต้องของดีตลอดเลยเนี่ย
นะมันแค่คนชั้งหน้า
<laughs> พึ่งกล่องแรก
ไหนมันก็แค่คน
ฟักทอง
แม่งเอ้ยอะไรไม่ได้เลยเว้ย
เดี๋ยวไหนบอกไม่ได้ได้เปิ้ลเขียวเอ้ยเปิ้ลน้ำเงิน
เฮ้ย
เฮ้ยได้เป็นชุดกรอบม่วงมา
ไม่ได้เลยอ่ะโอ้ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
เอ๊ะใส่ไม่ได้อ๋อใส่ได้โอ้ใครมันแจกแตงโมไม่ได้มันหิวเร็วเนี่ยฮะใครแจกแตงโม
มึงอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่กูอุ้ย Nether Star จัดไปครับระบวกเลยกล่อง100
เฮ้ยคลิปนี้กูเปิดมา8กล่องกูได้แค่หมวก
บวก 8 กล่องก็เหรอ เร็วจานมาต่อไปอุ้ยอะไรอะ เบคอน กินแล้วอุ้ยแต่บินไม่ได้แต่เอฟเฟกต์ดีมาก ฮะอะไรฮะอะไรเป็นไงพลังเบคอนเบคอนง้า
มาดิ มาดิมาดิมาดิย่า
<laughs> วายไม่แบบไม่กระเด็นอะนะไม่ทะลุสะเทือนเลยอะ
กระหน่ำ
อุ้ยอันนี้ปลาได้ใช่ไหมอ๋อเป็นเอฟเฟกต์เป็นเอฟเฟกต์ย่า โอ๊ย
มันเป็นอมตะจริงด้วย
<laughs> อ้าวเอ้ยปึ๊บอุ้ยชุดเกราะ
ที่มึงเปิดไลฟ์บอลนี้มึงได้นี่ตลอดเลยอะมึง
บ้าหาได้ตลอดได้มึงจำได้ไงวะกูจำไม่ได้เนี่ย
กูจำได้มึงได้ตลอดเลยเพราะกูแทงกูตีมึงไม่เข้า
เดี๋ยวนะอันนี้หมวกเดียวกันไหมหรือคนละหมวก
โมเดลกัน
แต่ว่าผมจำได้ว่าชุดเกราะเนี่ยคือมันแตกเร็วมากแต่มันเป็นชุดเกราะที่ดีมากนะครับปึ๊บ อุ้ยโอ้โหดาบ damage 9 9 9 9 9 9 9รองเท้ามาครับ blue รองเท้า blue boot โอ้โหเอฟเฟกต์เยอะจัดผมสัมผัสได้ว่าเกมมันจะ crash ก็ได้แต่ไม่เป็นไรเพื่อทุกคนนะฮะเราจะพยายามใส่มันเยอะที่สุด ทำอะไรอ่ะอุ้ยก่อม่วง อุ้ยก่อมันเราหรือเปล่าอุ้ยมันจะแตกมันจะแตกก่อจะแตกก่อจะแตก
ทำมันเป็นกลัวเกาะแตกไอเวน
เอ๊ะ เราเอาเครื่องรางออกดีกว่าเพราะแบบเดี๋ยวมีคนเบื่อนะแบบตีเราไม่ตายเนาะเก็บใส่กล่องเอเดอร์ไว้ก่อนเดี๋ยวมีคนบอกพี่ลืมว้าย กูตาย
โอ้ยเล่นอะไรเนี่ย
มึงอะเล่นอะไร โอเคมาเปิดต่อนะฮะเราเพิ่งเปิดไปไม่ถึง16กล่องเอง16กล่องแล้วมาอันนี้กล่องที่16ปึ๊บ
มันฮะจริงอะ
จริงอุ้ยโอเค
ทุกคนคลิปนี้ผมก็จะไม่ได้โชว์ความโชคดีนะผมวันนี้เป็นวันโชคร้ายของผมนะผมก็ ลักกี้บล็อกอื่นไงเดี๋ยว
ปึ๊บ มันไม่เกี่ยวที่ lucky block มันเกี่ยวที่ดวงของเรา
เจอ กู
อุ้ยเกิดอะไรขึ้นอย่าปาไอ้นั่นอีกไอ้หน้านั้นน่ะโหดมากโอ้ย
อ้าว
เพิ่งบอกอยู่เมื่อกี้ไม่ใช่เพิ่งปาโอ้โห มันแดงมากจนแบบเราลอยมา600บล็อกเลยเนี่ยเมื่อกี้ใช้อะไรปาเมื่อกี้ใช้อะไรปาหน้าเขียวเหรอ
ดาบนี้ นี่
ดาบนี่ก็บ้าและใครเชื่อนี่คือแบบนะครับเป็นทุยเลย
มันคลิกขวาแล้วมันบินมันยิงได้นะลองดูว่าล่ะ
อ่ะลองดูลองดู
เดี๋ยวนะคลิกขวา
จ้า
หัวเจ้าเก็บ กูกะแค่นัดเดียวแต่กูลืมไปกูคลิก double click
เทียบเยอะมากโอเคมาเปิดต่ออุ๊ยอะไรอ่ะ
ลงมาก
อ๋อแร่ชุดเกราะม่วงแน่เลย
ผมแม่งไม่ได้อะไรดีๆเขาเลยว่ะ
เอาไม่ใช่มันเป็นชุดเกราะสีแดงใช่หรอ
อ้าว
เดี๋ยวก็ได้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องรีบอุ้ย
ใช่ ไม่เอาไม่เล่นละออกเกมละบาย
ตีเร็วมากอ้าวไม่ได้ตีเร็วนี่หว่าอะไรวะ โอ้ย ชุดเกราะจะแตก แต่ไม่เป็นไรเป็นชุดเกราะสำรองนะครับปึ๊บอุ้ย แอปเปิล enchant โอเค
ที
อะไรติดสถานะเหรอ
ไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลย
<laughs> หมดมันกูเหมือนคลิปที่แล้วเลยกูได้เบคอนอีกแล้วอ่ะกินไหมกินไหมให้หนึ่งอันให้หนึ่งอันเอาไปให้หนึ่งอันเบคอนปึ๊บพักทอยอีกแล้ว
เดี๋ยว
ของมันเริ่มเกลือแล้วว่ะ
นายเริ่มเกลือแล้วเราเกลือนานแล้วอ่ะ
โอ้โหไอ้บอยเกลือจริงดูดิ <laughs> บอยเกลือแล้วก็เกลือตาม วิจำได้ว่าชุดก่อนนี่ดีนี่ไงดีจริงด้วยอุ้ยค่อยใส่ค่อยใส่เพราะมันแตกง่ายมาก
ไหนจุดก่อนไหน
ไม่บอก
สีเขียวเหรอ
ไม่บอก <laughs> ไม่บอก <laughs> มันไม่รู้ครับมันไม่รู้อุ้ยแรกแล้วแร่นี้เรามีแล้ว
มันไม่รู้ครับมันไม่รู้
ว้า ยบินไม่ได้ช่วยด้วยไหนมึงบอกของไม่ดีว่ามึงเอาปืนระเบิดยิงกูเนี่ยฮัลโหล <laughs> ปึ๊บโอ้ยเกลือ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 อุ้ยแร่ม่วง น่าจะแร่ชุดก่อยบอ่ย
ไม กูเปิดสามกล่องเลยกูได้แต่เกล
<laughs> อยากเอ้ยได้เครื่องรางใช่ไหม
ือ
อ้าวไม่ใช่เครื่องรางอันนี้เอาไว้ปลา จำได้ว่านี่เป็น TNT จะลองทำไมอ่ะลองก็ได้ลองก็ได้
ลอง ลองดูดิ เจ๊
โอ้แค่เนี้ยดีนะไม่เก็บไว้ปลา <laughs> โคตรกากเลย
โอ้
ผิดหวังป่ะอุ้ย
ที
อะไร
TNT ที่แท้จริงอ่ะตอนนี้
เชี่ย มึงปากี่ลูกเนี่ย
ลูกเดียว
ลูกเดียวจริงเหรอ
กูยิงนัดเดียวมันแรนดอมออกปะวะ
ไหนขอลองดาบนี้เน้นๆอุ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวก่อนเอง
โอ้โห โอ้โห
กูยิงอ่ะ
โอ้โห อ้ เอาละครับก็กลับมากันต่อแล้วครับเมื่อกี้นะครับเกมมัน crash นะครับโอ้โหบอกเลยว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมันเยอะจนเกม crash ได้เนี่ยคือเอฟเฟกต์มันจะไม่ได้เยอะมากหรอกคืออยู่ๆเกมมันก็ crash คือจนแบบเราต้องมาสร้างโลกใหม่นะครับโอเคมาเรารีบเปิดกันเลยดีกว่าเพราะว่าสาเหตุอาจจะเพราะถือ บอยผมว่าสาเหตุอะเพราะดาบนี้แน่ๆเนี่ยบอยดาบเนี่ยห้ามใช้งาน อย่าใช้งานเดี๋ยวเกม crash มาเปิดแล้วปึ๊บ
นายรู้ลองดูเลยลองเนาะ กูว่าไม่ใช่สาเหตุเพราะมึงอ่ะ อ้อว้าวหายแล้วมา ตอนนี้เหลืออีก10 กล่องแล้ว
ทำไมเปิดเร็วจังเลยครับผมเปิดตั้งหลายกล่อง
ไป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 
โอเคงั้นเรามารีบเปิดกันดีกว่านะครับเราจะได้ไปสู้กับบอสกันเพราะผมอยากไปสู้กับบอสแล้ว
แค่บอกครับเปอร์เซ็นต์ก่อนเอา
อันนี้เป็นบล็อกบอลระเบิดอันนี้คือระเบิดบอลนะครับ
บล็อกบล็อกไม่รู้บล็อกบล็อก
เดี๋ยวรู้บอกเลยบางทีบอลเนี่ยจะโหดก็ได้
บล็อกบอลอยู่ไหน
เนี่ยบอลม่วงเนี่ย
ไหนวะ
บอลม่วงเนี่ยมีไหมไม่น่ามี
มันเป็นแร่ไหมเหรอ
ไม่ใช่แร่มันเป็นระเบิด
ลองปลาดูดิ
โอ๊ยก่อเขียวดอกมาก่อเขียวดีนะเอาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อเขียวก่อเขียวก่อกูก่อกู
อะไรก่อกู ก่อกู ก่อกู
อ้าว
ป๊อป
ขอบคุณมากโอ้ยก่อเขียวมันดีแต่คือข้อเสียมัน จำได้ว่าดาบนี่มัน damage แล้วก็เอฟเฟกต์เยอะมาก
กูชนะแล้ว
ไม่เป็นไรกูมีแลกครับดาบอยู่อุ้ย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  ระวังเกม crash นะโหกลัวมากเลยเอฟเฟกต์มันเยอะจริง
ห้ามใช้ดาวใช้ดาวแล้วโอเคห้ามใช้ดาว
แต่ว่าเดี๋ยวมีคนบอกว่ากูพี่กลัวเกม crash ทำไม ทำไงได้
คอม บี้แรงอ่ะทำไมวิ่งกดยังแพ้ล่ะนายไม่ใจว่ะเรารักนายว่ะเย็ดตูที
มันต้องแบบนี้ใช่ไหม
มันต้องแบบนี้ดูวะนายกลัวเกม crash มันไม่ใช่เราอ่ะเราเป็นคนที่ไม่เคยกลัวเกม crash เลยเว้ยแค่เราเสียเวลาเลย
มันต้องเสียเวลามาเข้าใหม่เผื่อมันเข้าเซิร์ฟไม่ได้นะครับถึงเราต้องมาสร้างโลกใหม่เลยนะ
ทำไมเราเข้าเติมไม่ได้เรานี่เรายังเข้าได้เลย
อุ้ยเนี่ยพ่อไอ้ดาบเนี่ยชัวร์ป้าผมไม่ใช้แล้วทิ้งไปเลย
ผมไม่ชาลาว
ห้ามไปเก็บใช้นะเดี๋ยวเกม crash เด็กอุ้ยแอปเปิลเขียว
โอเคเสร็จละ
โอเคใกล้หมดแล้วเหลือ10กล่อง ปึ๊บแอปเปิล
เราดูดิทำไมนายช้าจังอ่ะ
น้ำเงิน แล้วก็อุ้ยระเบิดอีกแล้วอ่ะลองลูกหนึ่งก็ได้อ่ะ โอเคกากทิ้งไป ปึ๊บโอ้ยล่วง ใกล้หมดแล้วว้ายแอปเปิลหายเลยอ๋อยังไม่หายไม่หายโอ้บอยปลาโหดจังวะ
ป้าโหดนะวะกูตีลูกที่มันอยู่ข้างบนอ่ะ
เอาเหรออ๋อลูกบอลไฟน่าจะพอระเบิดนะครับ
เออ
โอเคตอนนี้เราก็หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปจัดของแล้วก็ไปสู้กับบอสกันเลยดีกว่าเอาละครับตอนนี้เราก็เสกบอสเสร็จแล้วนะผมพอจะสู้กับบอสกันแล้วนะครับก่อนที่พวกเราจะไปสู้กันนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe follow สองคนนี้ผมส่วนช่วยพี่บอยกันได้ที่แคปชั่นเหมือนเดิมเนาะ
ตีกูดิมึงลองตีกูดิ
<laughs> ลืม game mode ศูนย์
เออ
โอเคก็ผมจะไม่เสกไอ้บอสที่มันยิงระเบิดข้างบนนะเพราะว่าผมกลัวเกมมัน crash นะผมเหนื่อยแล้วผมจะเสกแค่ตัวจิ๊กจิ๊กใจไอ้ที่มันเป็น silverfish แบบนี้มาแทนแล้วกันเนาะโอเคส่วนชุดเกราะก็
ให้
คือจริงๆจะบอกว่าก่อนหน้านี้ที่เราเสกไปมันทำให้เกมเรา crash อีกรอบหนึ่งนะครับก็คือเกม crash บ่อยมาก <laughs> โอเคงั้นเรากินเอฟเฟกต์กันเลยดีกว่านะครับ
กูลืมเอาแอปเปิลสีน้ำเงิน
อ้าวไม่ต้องดอกไปแล้วดอกไปแล้วกูมี2ลูก
เออ
โอเคเดี๋ยวกูจะเอา pickaxe ตีมันเองมากูพร้อมแล้วพร้อมยัง
ไป
โอ้ใส่ครบเซตด้วยกูใส่แค่นี้กูกลัวเกม crash เนี่ย <laughs> โอเคไปลุยลุยลุยโอ้เอาไอตัวนี้ก่อนเอาไอตัวนี้ก่อนค่อยเอา
อย่ากลัวดิวะ
copper ฆ่ามันบอย
โอ้ ปั๊บปั๊บปั๊บ
เรียบร้อยมันตายมันตายมันตายโอเค มาครับต่อไปเป็น โอเคนะครับเมื่อกี้นะครับที่บอส copper ตายแล้วนะเพราะว่าผมลืมเซตเลือดบอส copper นะครับโอเคมาบอยมาสู้อีกรอบหนึ่งพร้อมยังพร้อมแล้วก็ลุยเลยมาโอ๊ยไอ้ลูกกระจอกนี่มันน่ารำคาญจริงๆเลย
มาดิ มาดิ มาดิ
เอาจริงพี่ไอ้ผมตีรอบเดียวตายนะโอเคมาสู้กับบอสดีกว่าไป copper โอ๊ยโอ้โหอะไร
โอ้ที มึงมานี่ก่อน
อะไร
มึงดูดิมึงลองมองรอบๆดิมีแต่ ender pearl
ไหน ender pearl ทำไม
เออขนาดไม่หรอกแค่ดูเฉยเอา
เออว่ะโอ้โห ender pearl จริงโอเคมาไอ้ copper
มาดิมาดิ
โอ้ยยังไม่ได้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยสะเก็ดมันโดนมันแม่นจังวะเนี่ย
เออ
ender pearl มันเกิดอีกแล้วจริงๆดาบผมตีเข้านะมันไม่ได้กากนะ ตายยังตายยังขอดาบเขียวสะกิดโอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาตายแล้ว
ตายแล้ว
มาต่อไปเรามาสู้กันเอง1 2 3เริ่มเลยไม่ต้องหนีแล้วมาเริ่มแล้ว
ยากว่ะ
มา แก โอ๊ยโอ๊ยนี่เราตีบอยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยอย่า
ก่อนจะแตกยังก่อนจะแตกยัง
ใกล้แล้ว
นี่แค่ pickaxe กันเนี่ยโหลเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่า
อ้า ขอดาบม่วงได้ไหม ไม่ไหวแล้ว
เอ้ยกูต้องแอบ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 
ถือสลับกันไป จะไปไหนจะไปไหนอ้าว เราถือดาบเขียวสลับตีกันไปนะโอเคไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
ตายสักทีสิเว้ย ก่อนมาแตกแล้วก่อนมาแตกแล้วเฮ้ยเอ้ย จังหวะนี้แหละปั๊บ
อ้า
ปั๊บ
กู
ปั๊บ ปั๊บ
พยายามทีละพอดิเฮ้ยโกงอ่ะ
อ้ากูตาย <laughs> ทำไมเราโดน mrteekung ฆ่า mrteekung ตายขณะที่พี่รามจะฆ่า mrteekung แหมบอกห้าม
ให้เอาชนะ
teleport ตอนที่กูบินหนีมึง teleport มาหากูในตอนสู้
แค่นี้แหละกูชนะมึงแล้ว
แล้วกูไปตีตัวเองตอนไหนวะเนี่ยเอาก่อหาอีกเดี๋ยวทุกคนว่าผมมาใส่ชุดก่ออ่ะก่อมันจะแตกจริงๆด้วยแหละแพ้ชนะไม่สำคัญนะครับสำคัญที่ว่าไม่รู้หรอก
นั่นแหละ คลิปนี้ทุกคนจะสนุกหรือเปล่า
ใช่ <laughs> ก็ดูขำๆไปนะครับอย่าไปซีเรียสมากโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด
โอ้ยอย่าเล่าดิ
subscribe ว่าเราสองคนได้ผมไปเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายหน่อยบอย
บายบาย